สวัสดีครับอยู่กับผม Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาดูแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้มันก็มี2ยี่ห้อนะ แต่ผมไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ ตัว สายไฟที่แบบราคาถูกกับแบบราคาแพงมาหน่อยนะครับ ประสิทธิภาพ มันก็จะตามราคานะครับ พอดีผมก็เลยตัดสายมาต่อเล่นดูนะครับนี่ ผมตัดเอาตัวปลั๊กมาต่อแบบนี้ดู มันจะเป็นปลั๊ก MT4 นี่แหละครับ นี่ พอดีผมสังเกตเห็นนะครับตรงสายไฟนี่ครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์แต่ละยี่ห้อมันก็ราคาแตกต่างกันนะครับบางยี่ห้อก็แพงบางยี่ห้อก็ไม่แพง บางยี่ห้อก็ถูกบางยี่ห้อก็แพงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบมาดูมาแกะดูนะว่าสายไฟที่เขาให้มามันแตกต่างกันยังไงนะครับ พอดีผมก็แกะออกมาดูนะครับนี่2ยี่ห้อ นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับสีก็ไม่เหมือนกันนะครับตรงสายไฟ ทุกคนคิดว่า2เส้นนี้อันไหนมันดีกว่ากันครับ ลองคิดดูครับ2เส้นนี้2ยี่ห้อ มัน อาจจะแหกตาคุณก็ได้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ดูเหมือนจะดีนะ สายไฟเหมือนมีทองแดงเยอะนะครับ ตรงนี้ก็มี มันเหมือน ละลายยังไงไม่รู้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผม หมุนมันออกมาก่อน หมุนออกมาไม่ได้ ไม่เป็นไร เรามาดูตรงสายไฟดีกว่านะครับ ตรงสายไฟตรงนี้นะครับเหมือนจะดีนะครับแต่ผมจะมา ทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับ เหมือนจะมีทองแดงนะผมจะเอาคัตเตอร์เนี่ยขูดออกว่ามันจะมีอะไร นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ รู้สึกว่ามันจะขาวแล้วมันก็ขาดง่ายด้วยนะ อันนี้ครับ และมันรู้สึกว่ามันอ่อนด้วยนะครับ นี่ครับพอขูดออกมามันจะเป็น เส้นขาวๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ ไม่ว่าเราจะขูดเส้นไหนมันก็เป็นเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มันเป็นสีขาวเลย ตัวนี้เป็นจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ราคาไม่แพงครับที่ราคาถูก ส่วนตัวนี้เป็นของที่ราคาแพงขึ้นมาหน่อยมันจะเป็นแบบนี้ เส้นลักษณะเส้นสายไฟก็เหมือนมันจะเหนียวหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะขูดข้างในให้ดูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะ พอขูดออกมานะครับ เห็นไหม ขูดออกมามันจะเป็นเหมือนทองแดงข้างในนะครับ เส้นแบบนี้ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างแผงโซลาร์เซลล์ที่ราคาถูก กับแผงโซลาร์เซลล์ที่ราคาแพงนะครับ นี่ครับ ส่งสายไฟมันจะดีกว่ากันนะ แล้วมันก็จะได้มาตรฐานกว่ากันด้วยนะครับ และเส้นมันก็ดูแข็งแรงดูเหนียวกว่ากันด้วยนะครับ แตกต่างกับตัวนี้ครับ ตัวนี้มัน เหมือนจะดีนะครับ มองดูเผินๆเหมือนมันจะดีเหมือนมันจะเป็น สายไฟที่ดีนะแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะมันแหกตาเรานะครับ อันนี้ผมก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะแล้วก็ผมจะพาทุกคนมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมใช้แผงโซลาร์เซลล์อยู่2ยี่ห้อนะครับ ตัวฝั่งนี้จะราคาสูงกว่าฝั่งนี้นะครับอีก3แผ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับจะไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้มันจะไม่มี รอย ที่มันเสียหายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ พอดีผมเจอ ร่องรอยนะครับ ความเสียหายอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อันนี้ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ อุปกรณ์อะไร ทั้งสิ้นนะครับผมซื้อมาใช้เอง ทุกคนจะเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนรอยช็อตหรือเปล่า นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ มันน่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นรอยช็อตหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็มีนะครับนี่ เห็นไหม นี่ครับเป็นรอยแบบนี้ เป็นรอยที่มันช็อตหรือเปล่า ตัวนี้ก็เป็นแผงที่ราคา ถูกกว่าแผงฝั่งโน้นนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ก็ทำงานได้ดีอยู่นะครับเพราะแผงโซลาร์เซลล์มันก็ผลิตไฟฟ้ามาให้ จ่ายให้กับแบตจ่ายให้กับโหลดนะครับมันจะเป็นแบบนี้ แต่ปัญหาที่ผมเจอนะครับเพราะว่าผมใช้แผงแค่4แผง แต่ที่จริงมันต้องเพิ่มเยอะกว่านี้หน่อยนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้4แผงเหมือนกับผมนะครับ ผมก็ว่าจะ หาแผงมาใส่เพิ่มอยู่ครับ แต่ตอนนี้ ผมก็เอาให้มันพอใช้อยู่ก่อนเพราะว่าบางวันมันก็ไม่ ตัวนี้มันก็เป็นกระพริบนะเหมือนไฟไม่พอมันไม่ทำงาน นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็เอามาบอกกัน นะครับ